พี่จะเสนออะไรล่ะครับ
จะเสนอ
น้องเป็นสาว
คน
เรือที่ เลี้ยวเล่น
นี่นะครับจะเป็น รูปคนนะครับ
เล่นเล่นเล่น
ใส่ตุ้ม
ยังไม่ต้องการเสียงดนตรีนะคะ
หูนะครับแล้วก็รอยสักกีตาร์นะครับ
ดีมาก
แล้วก็ใส่ชุดกีตาร์
รอยอะไรนะลูก ไหนมองไม่เห็นมองไม่ชัด
นี่นะครับใส่ตุ้มหูนี่ครับ
เขาคือใครอ่ะ
ไม่รู้ครับ
อ๋อเขาใส่ตุ้มหู
น่าจะเป็นพี่มินนะครับ
อ้าวเหรอเขาชื่ออะไร
จินตนาการว่าชื่อมินครับ
อ๋อเขาชื่อมิ้น แล้วไงอีกลูก
นี่คือ
พี่มิ้นหรือพี่เป็ดเนี่ย
กีตาร์ที่ของ พี่มินครับ แล้วนี่ก็จะเป็นกีตาร์อันเล็กแล้วนี่ก็จะเป็นของ
กีตาร์
กีตาร์ เนี่ยเราจะทำนิ้วแบบนี้ใช่ไหมครับเราใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ครับ
แล้วเราก็จะมีกีตาร์แล้วก็กีตาร์แล้วก็กีตาร์ แล้วเราก็จะใส่กางเกงครับ กีตาร์กีตาร์กีตาร์ก็รองเท้าแล้วก็ดูสวนบ้านนะครับจะมีน้องบี มีหน้าต่างกับประตูแล้วก็ อันนี้เป็น หลังคาบ้านนะครับแล้วก็ประตูแล้วก็ทางเดินครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องวีไลท์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
โอ้ยไหนดูฟันหล่อพี่ฟันหล่อด้วยวันนี้ฟันพี่บีดหล่อ
หนูเพิ่งถอนฟันมา
เพิ่งถอนฟันตะกี้นี่เองนะไหนไหนยิงฟันสิ
ใช่หนูถอนเองเลย
หนูกี่ขวบแล้วเนี่ย
8 ขวบ
8 ขวบแล้วเหรอ อยู่ปไหนครับ
ป.2
กิจวัตรประจำวันทำอะไรมั่งอะครับ
เรียน
แกล้งน้อง
หนังสือ
แล้วก็แกล้งน้อง แกล้งน้องด้วย
กิจวัตรประจำวันของหนูใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือแกล้งน้อง
เล่นเกม แกล้งน้องครับแล้วก็
หนูได้เล่นเกมด้วยเหรอ
ใช่ครับบางวันหนูก็ได้เล่น ดูทีวี แล้วก็
จัดตารางเรียน
ดูทีวีจัดตารางเรียนแล้วก็เรียนแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนหนังสือ
เรียนหนังสือเก่งปะ
ตอนแรกไม่เก่งแต่ตอนนี้กับปานกลาง
ทำไมไม่เก่งเหมือนเดิมอะครับ
แล้วก็
เฮ้ยไม่เก่งเหรอสอบได้ที่เท่าไหร่
ตอนแรกอะหนูสอบได้ที่ 1
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ยังไม่ได้สอบเลย
เหรอ ถ้าสอบได้ที่หนึ่งก็เก่งอะดิ แล้วเราทำคะแนนทำข้อสอบทำได้ คะแนนประมาณเท่าไหร่ลูก
แบบอันน้อยที่สุดใช่ไหม
จากน้อยไปหามากน้อยสุดได้เท่าไหร่ครับ
8.5
เต็มเท่าไหร่
10
ฮะ
เต็ม10
เต็ม10เหรอครับ วิชาอะไรครับ
จี
ฮะ ภาษาจีนเหรอ หนูชอบวิชาอะไร
อา โอดี
แล้วก็คอมพิวเตอร์
เดี๋ยวนะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมาให้พี่บีสอนภาษาจีนเนาะได้ปะ วันนี้แค่นี้ก่อนบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ให้หนูด้วย ไปเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย